สวัสดีครับพบกันนะครับกับ thassanaie on tour นะครับผมวันนี้ก็จะพามา แนะนำนะครับเรื่องของแป๊บน้ำหยดนะครับที่ทางทีมงานผมทางเกษตรกรนะครับได้สั่งมาแล้วก็ได้ติดตั้งได้ลองดูแล้วนะครับว่าคุณภาพในชิ้นงานเรื่องเทปน้ำหยดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับโอเคครับ นี่ครับก็จะเป็นเรื่องของ แป๊บน้ำหยดนะครับหรือว่าเทปน้ำหยดนะครับ ก็สั่งมานะครับใน Lazada นะครับก็คือชุดนี้นะครับ เป็นสินค้าของLazada นะครับแต่ผมจะขึ้น รูปให้ชมอีกทีนึงนะครับ ก็ สั่งมาก็มาติดตั้งที่ ร่องอ้อยนะครับ ทำการรดน้ำ ในร่องอ้อยนี่นะครับส่วนท่อประปาที่มานะครับก็จะมาจาก ปั๊มบาดาลนะครับแล้วก็มาต่อเข้าที่แป๊บน้ำหยดนะครับ แป๊บน้ำหยดก็จะติดตั้งทุกแถวของ อ้อยนะครับเพื่อที่จะ รดน้ำอ้อยนะครับไม่ให้อ้อยเนี่ยขาดน้ำนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยว ไปชมตามร่อง อ้อยได้เลยนะครับ สินค้านะครับสั่งมาเป็นแพ็คนะครับก็คือ3ม้วนนะครับผมรวมค่าจัดส่งก็ตกประมาณ 2,100 3ม้วน ม้วนละ 1,000 เมตรนะครับผม ม้วนละ 1,000 เมตรนะครับ รูน้ำหยดก็คือ30เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ สนใจแป๊บน้ำหยดนะครับก็ สั่งซื้อได้นะครับที่ Lazada นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับเดินไปตามร่องเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับตามร่อง นะครับ นี่ครับ น้ำก็ซึมตามร่องครับ แป๊บน้ำหยด นี่เดี๋ยวจะพาดูร่องมาดู นี่ครับขนาดแป๊บนะครับ30เซน ก็คือตรงนี้1รูนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ นี่ครับ1รูตรงนี้ครับคือ30เซนช่วงนี้นะครับคือ30เซน ส่วนความยาวทั้งแป๊บนะครับทั้งเส้นก็คือ 1,000 เมตรนะครับ 1,000 เมตร ก็ วันนี้ก็มา ทำคลิปให้ชมให้ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ตัดสินใจว่า ดูว่า สินค้าที่สั่งมามันเป็นแบบไหนนะครับสีแต่ของในเรื่องของคุณภาพนะครับ คุณภาพเราก็ต้องวัดกันที่ระยะเวลานะครับ ต้องดูเรื่องระยะเวลาอีกทีนึง ว่า สินค้ามันทนขนาดไหนใช้ได้ระยะเวลานานกี่ปีนะครับผม เราจะต้องดูอีกทีนึง ตอนนี้ก็มา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับรับฟังเพลินๆนะครับผม ในเรื่องของ เกษตรกรนะครับ เกษตรกร นี่นะครับกระปลูกอ้อยนะครับผม วันนี้ ก็พอดีเจ้าของ สวนก็ ได้ปลูกอ้อยปลูกได้พ่น วัชพืช ไปลักกี้ไป อันนี้พ่นยายังครับนี่ พ่นยายัง อ๋อยาขยาบ่ อ๋อ เมื่อกี้พี่มาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มาพี่มาพี่ทางพี่ท่านเขียนบ่ ไป ครับก็ เขาก็ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับซึ่งยาคุ้มยาฆ่าหญ้า ไม่ให้หญ้ามันท่วมอ้อยนะครับเพื่อที่ว่า จะต้องให้อ้อยมันขึ้นก่อนนะครับให้อ้อยมันใบอ้อยมันคุ้มก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้คุ้มหญ้าไว้ ครับถ้าเกิดกรณีแบบนี้ ต้นอ้อยมันสูงแล้วหญ้ามันท่วมไม่ใช่ พอหญ้ามันได้รับแสงแดดสังเคราะห์แสงมันบ่ครับมันก็จะพุ่งขึ้นหลายนะครับ เขาก็เลยควบคุมหญ้าไว้ก่อนเพื่อที่ให้อ้อยมันพุ่งขึ้นให้ใบอ้อยมันคุ้มพื้นดินไว้ก่อนหญ้ามันจังบ่ขึ้นบ่หลายนะครับ หญ้ามันค่อยบ่เกิด นี่ครับพื้นที่ ปลูกอ้อยนะครับ นะครับผม โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปในคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณมากครับ